สวัสดีครับทุกคนผมภูผานะฮะพบกันอีกแล้ว ในวันนี้นี่วันนี้เราจะมาพูดถึงการครอบครองปืนนะฮะว่าการที่เราจะมีปืนสักกระบอกเนี่ยขั้นตอนมันมีวิธีการยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูปืนกระบอกนี้ครับ ปืนกระบอกนี้คือปืนคอมมานโด แปดจุดหก นะฮะคำว่า แปดจุดหก ก็คือขนาดลำกล้องของมันยาว แปดจุดหก นิ้ว ก็ถือว่าเป็นปืนที่ขนาดไม่ยาวนะฮะสำหรับปืนลูกซอง เมื่อเราได้ปืนมาแล้วเราก็ต้องทำการค้างสไลด์ลองค้างสไลด์ดู แล้วว่ามีมีลูกไหม การค้างสไลด์เนี่ย หนึ่งเพื่อตรวจเช็คนะฮะว่ามีลูกไหมกับสองถ้ามีลูก ไกมันไม่สามารถลั่นได้ สถานีจึงเป็นสถานะที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเคปืนเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนเคยสงสัยไหมว่า
Okay.
เคยมีหนังเรื่องคนเหล็กหรืออะไรอะ ที่ว่ามันเอาปืน จับจับปืนเงี้ยแล้วก็ ชักปืนลงเงี้ย มันทำได้จริงไหมเดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะ อันนี้ขออนุญาตทำการลั่นไกทิ้งนะฮะ วันนี้ไม่มีลูก อ่า ลั่นไกทิ้งปุ๊บ จับอย่างเงี้ยนะ น่าจะต้องเต็มแรงอะเพราะว่ามันก็ฝืดอยู่เหมือนกันนะ เออ ถือว่า ได้นะฮะเหมือนอย่างในหนังคนเหล็ก ลั่นขอลั่นทิ้งฮะ อ่า โอเค ค้างสไลด์ไว้ ต่อไปเราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะว่าขั้นตอนขั้นตอนนะฮะการขออนุญาต ครอบครองปืนเนี่ยมันเริ่มจากอะไร หนึ่ง เริ่มจาก เราต้องรู้ว่าปืนที่เราซื้อเนี่ยเป็นปืนชนิดไหน นะฮะและขนาดเท่าไหร่เราต้องรู้รายละเอียดก่อน ซื้อจากร้านไหนซื้อจากใคร ต้องรู้ด้วยนะฮะ ปืนนี้เป็นปืนของผมเนี่ย เป็นปืนตัดโอน เราต้องรู้ว่าเจ้าของเก่าคือใคร การที่จะขอ ขั้นตอนแรกเราต้องไปขออนุญาตซื้อ นะฮะ แล้วก็ ไปที่อำเภอ เตรียมเอกสาร ที่จำเป็นต้องใช้ก็มี เอกสารรายการทรัพย์สิน บ้านรถที่ดิน เอ่อแล้วก็ เอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรอะ ในธนาคารอะ เขาเรียกอะไรอะไรเดินบัญชีอะรายการเดินบัญชีอ่า แล้วก็ ถ่ายไปให้เขา ให้เขาเสร็จปุ๊บเขาจะให้เราเขียนใบปหนึ่งใบปหนึ่งคือใบขอใบปสามนะฮะ พอเขียนใบปหนึ่งเสร็จปุ๊บ เขาจะทำการส่งจดหมายไปให้กองพิสูจน์หลักฐาน ในตัวเมืองกำแพงเพชร ของผมเป็นตัวเมืองกำแพงนะ ไม่สามารถทำที่ท้องที่แถวคลองลานได้ไปทำที่กำแพง พอทำปุ๊บคือเขาส่งจดหมายไปเนี่ยก็คือเราอ่ะต้องเป็นคนเอาไปให้กองพิสูจน์หลักฐานเองด้วยตัวเองนะฮะพอเราไปให้ปุ๊บเราก็ทำการพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจสอบว่าเรามีเอ่อต้องคดีอาคดีอาญาไหมถ้าไม่มีก็โอเคผ่านไปหนึ่งขั้น พอไปตรวจลายนิ้วมือเสร็จปุ๊บรอประมาณสิบห้าวัน มาน่าจะไม่เกินนี้นะฮะประมาณสิบห้าวันแล้วเขาจะส่งใบรับรองใบรับรองว่าไม่มีต้องไม่ต้องคดีอาญาอะไรนะฮะส่งมาที่อำเภอ แล้วอำเภอเนี่ย เมื่อมาถึงแล้วนะฮะอำเภอจะโทรมาหาเรา บอกว่า ตรวจประวัติแล้ว ไม่มีคดีอะไร ให้เราไปทำการ ดำเนินการต่อนะฮะโดยการ ไปที่อำเภอ ไปที่อำเภอนะ แล้วก็ไป ขอใบ รับรองความประพฤติ สำหรับกำนัน ไปขอมา ขับรถมา ให้กำนันเซ็นรับรองนะฮะว่าเราเนี่ยไม่ได้ประพฤติไม่ดีอะไร แล้วเซ็นเสร็จ เราก็เอาใบเนี้ย ไปให้กับอำเภออีกรอบหนึ่งให้อำเภอปุ๊บเอกสารถือว่าครบแล้วรอ ให้นายอำเภอเซ็นคือกลับมาบ้านก่อนแล้วก็รอเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเซ็นเสร็จปุ๊บเขาจะโทรมาพอโทรมาปุ๊บเราก็ไปอีกพอเราไปอีกทีนี้ก็เป็นขั้นตอน ออกใบปสามคือคือที่เขาโทรมาเนี่ยให้เราไปรับใบปสามกับเขาเราได้รับใบปสามมาก็เอาใบปสามเนี้ยไปให้กับร้านปืนเอาไปให้ร้านปืนเสร็จเราก็ทำการร้านปืนเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวร้านปืนเนี่ยเขาจะทำการตัดโอนปืนเขาจะไปทำเรื่องของเขาเองนั่นแหละหรือบางกรณีถ้าอยู่แบบในจังหวัดเดียวกันก็จะไปด้วยกันนะฮะของผมเป็น กรณีปืนตัดโอนต่างจังหวัดด้วยผมก็เลยส่งเอกสารให้เขาไปทำเลยไปตัดโอนปุ๊บเขาก็จะส่งเอกสารใบตัดโอนมาให้เราพอเขาส่งมาให้เราเสร็จเราก็เอาใบตัดโอนเนี้ยเดินทางไปที่อำเภออีกรอบนึง เพื่อที่จะออกใบปสี่นะครับ พอออกใบปสี่ พอเอาเอกสารไปให้ปุ๊บ ตอนขอใบปสี่เนี่ยเราต้องเอาปืนของเราเนี่ยไปที่อำเภอด้วย แล้วก็เอาปืนไปเลย แล้วก็ให้อำเภอเขาตรวจปืนว่าเลขเนี่ยตรงกับเอกสารไหม พอตรวจเสร็จ เรียบร้อยนะฮะเขาก็จะให้ใบเสร็จเรามา แล้วก็บอกให้เรา กลับบ้านแล้วก็รอให้นายอำเภอเนี่ยเซ็นใบปสี่ พอเซ็นเสร็จเขาก็จะโทรเรียกเราให้เราไปรับใบปสี่นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้น ภารกิจ พิชิตปืนของเรานะฮะ โอเค ก็ วันนี้ ได้มาแชร์ประสบการณ์ ใหม่ๆนะครับสำหรับผมก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับ ทุกคนไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Okay. Yeah.